แม่แม่สี่กลับมาแล้วนะครับ วันนี้แม่สี่กลับมาแล้วนะครับ แม่ตกลองซิมอันนี้ไปนี่ ลองซิมไป ลูกชิ้นยืนกินนะนี่ เจ้าดังเลยบุรีรัมย์นี่มาต้องได้กินเด้ ลิซ่านี่ก็คือแบบ
สวัสดี
ลิซ่านี่ก็หูจักได้นี่
สวัสดีแฟนคลับแฟนเพจรัตนกรกำลังใจเกินร้อยนะคะ
อันนี้ลิซ่าบ่แม่นอันนี้โลนซ่า
วันนี้ วันนี้เราจะพามาดูนะครับ
อะไร
ลูกชิ้นมาแล้ว ลูกชิ้นมาแล้ว
เออลูกชิ้น
ลูกชิ้นอะไร
ลูกชิ้นยืนกิน
ลูกชิ้นยืนกิน
เอายืนกัน
เออ อันอันนี้คือหัวเด้อบ่แม่นลูกชิ้น
เออ
อันนี้คือลูกชิ้นยืนกินต้องยืนกินนะลูกชิ้นบุรีรัมย์ยืนกินของบุรีรัมย์ที่อันที่ลิซ่านี่
เออ แมนที่ลิซ่ารีวิวแมนที่ลิซ่ามากิน
ไม่เหี่ยวเสือไม่จังเลย
โอ้ยอันนี้มันกระโดดเนาะเออ
แต่เขาทายที่แรกกูเนาะ
เออ
ถ้าดีใจกู
วันนี้เจสีจะมารีวิว
สวัสดีค่ะ
เจหน่อยโทรมาเลยว่าจุดว่างั้น
เจหน่อยพูดมาก
เออ
ได้กระเป๋ารับออกฟุตบอล
เออ เออเออเออ
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่าย
เออ ไลฟ์สดติ
บอกไปอะไรไปกินก่อน
มาถือให้
เออ
เอา
สวัสดีค่ะ
จวด
มันจะออกไป
โอ้ยอย่าเฝ้าถาม
อ่า
เขาก็ให้ไล่สนด้วยแหม
อืม
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายทุกผู้ทุกคนค่ะวันนี้ มาถึงบุรีรัมย์แล้วต้องได้กินนะคะ ลูกชิ้นยืนกินค่ะ
เอาขึ้นนั่งกิน
อย่านั่งกินเด้ออย่านั่งกินเด้อให้ยืนกินเด้อ
ลูกชิ้นยืนกินค่ะพี่น้องค่ะ
ให้ยืนกินให้ลูกชิ้นยืนกิน
ขึ้นหยาบเนี่ย
มันต้องจิ้มน้ำจิ้มพร้อม
โอ้
เจ้าภาพเจ้าภาพ
ยืน ยืนกินไปแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มไปน้ำ
นางก่อนหรือเปล่าจะพาไปฝันมาแล้ว
อ่า